คุณเคยไหมคะที่ยืนรอข้ามถนนตรงทางม้าลายแต่ไม่มีรถจอดให้ และแบบนี้ยังเรียกว่าทางม้าลายได้อยู่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปสำรวจแล้วก็ไปสอบถามกันค่ะ ว่าเพราะอะไรคนส่วนใหญ่รถถึงไม่จอด และความรู้สึกของผู้ที่ใช้ถนนและใช้ทางม้าลายว่ารู้สึกยังไงบ้างค่ะ ใช้ทางม้าลายตรงนี้บ่อยไหมคะ
ใช้บ่อยครับเพราะว่าเดินไปซื้อของฝั่งตรงข้ามทุกวันครับ
แล้วเวลาข้ามทางม้าลายตรงนี้รู้สึกปลอดภัยไหมคะ
ก็มีรู้สึกระแวงนิดหน่อยครับเพราะว่าส่วนมากรถเขาก็ไม่ค่อยจอดให้ข้ามอะครับ ก็เหมือนจะต้องหาจังหวะข้ามไปเองครับผม
ก็คือต้องดูเองสัญญาณไฟไม่มีไม่ได้ช่วย
ใช่ครับส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยได้กดเท่าไหร่ครับ
และนี่คือภาพที่เกิดขึ้นแทบทุกวัน ในจุดที่ควรจะปลอดภัยที่สุดสำหรับคนเดินถนน แต่กลับเป็นจุดที่อันตรายที่สุด
อันนี้พี่ขับวินที่นี่มานานหรือยังครับ
นานแล้วครับ ครับ
ปกติก็คืออยู่ที่นี่ประจำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แถวนี้คนใช้ทางม้าลายเยอะไหมครับแถววินพี่
ใช้เยอะครับ เห็นเด็กนักศึกษามันเดินข้ามประจำ
แล้วปกติเวลาที่แบบมีนักศึกษาหรือใครข้ามเนี้ยครับปกติรถจอดให้เขาเยอะแค่ไหนครับหรือว่าอย่างไรครับ
ก็มีจอดบ้างกับไม่จอดบ้างครับ บางทีก็มองไม่เห็นทางม้าลายอย่างเงี้ย
อันนี้ผมขอถามในมุมแบบในฐานะที่เป็นคนใช้ท้องถนนนะครับว่าเพราะอะไรครับบางทีที่แบบเราไม่ได้จอดให้คนได้ข้ามมา
บางทีขับไปเร็วเงี้ยแล้วมองไม่เห็นว่ามีคนข้ามแล้วก็บิดไปเลยฮะเลยขับผ่านไปเลย เราไม่ได้มองไม่ทันเงี้ย
แล้วเรื่องแบบสัญญาณไฟอย่างนี้พี่ว่ามันสำคัญไหมครับ
ว่าสำคัญนะถ้ามีไฟเตือนอ่ะมันจะดีอย่างคนใช้รถใช้ถนนจะได้เห็น จะได้ชะลอตัวก่อนเงี้ย
ก็คิดว่าสัญญาณไฟก็สำคัญใช่ไหมครับ
สำคัญนะครับ
แล้วพี่อยากแนะนำอะไรสำหรับ คนใช้ท้องถนนด้วยไหมครับ
ก็ เวลาขับก็ดูทางม้าลายดูอะไรด้วยครับ เวลาคนข้ามคนอะไรสังเกตข้างหน้าว่ามีคนข้ามไหมหรืออะไรไหม
ยิ่งทางม้าลายไม่ชัดเจนแล้วก็ผู้ขับขี่ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ ทางม้าลายไม่ได้มีแค่เส้นสีขาวบนถนนเท่านั้น แต่ยังมีไฟกระพริบ ป้ายเตือนชัดเจน ป้ายเตือนที่ชัดเจน และที่สำคัญรถทุกคันหยุดให้คนข้าม แม้ในประเทศไทยจะเริ่มมีการพัฒนาทางม้าลายในบางพื้นที่ แต่ก็ยังมีอีกหลายจุดที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะจุดที่มีคนข้ามถนนเป็นจำนวนมาก บนถนนที่เป็นสัญลักษณ์ว่าปลอดภัย แต่ความจริงแล้วอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา หากไม่มีความร่วมมือจากผู้ใช้รถใช้ถนน และก็ผู้จัดการจราจรที่ดี ไม่ปลอดภัยเลย ถ้าไม่มีใครหยุดรถให้คุณข้าม